ยังอยู่ระหว่างรอการดุดพื้นที่ซะก่อนจังสิแก้ไป ว่าสั้น เอฟ ซี หลายท่านก็ได้กล่าวคำว่าอยากเห็นเฮือนน้องหลอยเร็วๆเด้เพิ่นว่า แต่ว่า ยังรอ ก่อนพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆของแบบนี้ อืมเอ้าน้องหลอยไปถือเสียมมาได้ใช้นะ
มาแต่ ไปหาเห็ดบ่ได้
อาสำบายดี
สำบายดี
มาได้ไปยังก็
หาเห็ด
ไปหาเห็ด
โดย
ว้าวหันแห้งจนว่าไปหาเห็ดได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้ อาโธ่ เปิดภาพขึ้นก็ได้ มาเฮือนน้องลอยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนเช้ามื้อนี้ก็ได้วันที่ สิบสี่แล้ว อ่าตกครึ้มฝนพี่น้องเอ้ย เรื่องเสาบ้านเสาเฮือนก็ได้ยังอยู่ระหว่างรอการดุดพื้นที่ซะก่อนจังสิแก้ไป ว่าสั้น เอฟ ซี หลายท่านก็ได้กล่าวคำว่าอยากเห็นเฮือนน้องหลอยเร็วๆเด้เพิ่นว่า แต่ว่า ยังรอ ก่อนพี่น้องเอ้ย ใจเย็นๆของแบบนี้ อืมเอ้าน้องหลอยไปถือเสียมมาได้ใช้นะ
มาแต่ ไปหาเห็ดบ่ได้
อาสำบายดี
สำบายดี
มาได้ไปยังก็
หาเห็ด
ไปหาเห็ด
โดย
ว้าวหันแห้งจนว่าไปหาเห็ดได้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
บ่ได้บ่ได้ซ้ำ
บ่ว่าเพื่อนหันจนไปเป็นแล้วหนนา ไปขึ้นเฮือนเพราะมัน บ่มีบ่อนนั่งได้นี่ อ๋อแต่จนหาเห็ดได้แล้วพี่น้องเอ้ย อืม หันเติบแล้วหากระเป๋าลิพี่น้องเอ้ย อืม ขึ้นเฮือนก่อน โอ้โต คันด่างคันได้ว้า เอากระตุ้นมาตากฝนเฮ็ดหยังอันนี้ อืม เพิ่นเฮ็ดหยังอันนี้อันนี้บ่เฮ็ดน้องลอยไปหาได้ซำนี้บ่ ฮะ เอ้าลูกสาว กกเพิ่นมาตำเฮ็ดหยังอันนี้
ตำ
ฮะ
มะขาม
อ๋อตัวใดมาขามมาได้ใช้อันนี้
มาแต่เฮือนแม่นี่
อ้าวสบายดี
สบายดีเด้อไอ้เกิง เป็นไดเอาลูกให้เมียไปหาเฮ็ดบ่เด้อนี่
โดย ทั้ง
ไม่
ปวดอันนี้นำแน่เฮา
ไม่เลือก
เป็นหยังอะนะ
จักปวดบ่าไหล่ไง
แม่นเมียตีบ่
บ่
<laughs> ย่านว่าอยากกึบกับแล้วเมียข้าเขาเบื่อทื่นก็เป็นได้ บ่ได้ได้แบบนั้น
บ่จักเลย
พี่น้องกาตามไปอยู่พุ่น
มันสิกินแรงเด้อ คือก็
<sighs> เป็นไรมาในทื่นเข้ากับหยัง
แตง
ตำมังแตงอีกล่ะ
ตำแตงอีก
อ่า
เดินในมีก็ใช่ไหม
ตาหน่ไปเลย
ที่เราก็อ่านกันนะตัวพี่
กูรบไป
รวมแล้ว
บ่เบื่อบ่ตำมังแตงทื่นคู่มือแท้
ไม่ได้เบื่อแล้วบ่มีของกิน
<laughs>
บ่ได้เบื่อ
เป็นไรจักมือแล้วใส่เสื้อตัวนี้บ่ยอมคุยนี่
โดย
จักมือแล้ว
สามวันนี้
สามวันนี้
โดย
เป็นไรจังว่าบ่คุยมักแฮงบ่
มักแห้งแล้ว
เออมีอันนั้น เอฟ ซี เพิ่นว่าอยากพากเครื่องให้เจ้า
โดย
เครื่องใหม่ได้
เอาบ่เนาะ
โดย
เอาบ่ เห็น
เอาเลย
พอดีผัวเจ้าพอดีเจ้านี่แหล้ว เครื่องผัวเมียเด้
โดย
เอาบ่
เอา
<laughs> คือสิเปลี่ยนเลยเนาะ
โอเค
แม่นบ่ได้อาบน้ำนะมาเกิ่งเมียเจ้านี่เพิ่นบ่เปลี่ยนเสื้อจักเทื่อ หรือเพิ่นมักแฮงบ่ เบาลีได้หยังอันนี้
ตัวนี้ค่อย ตัวนี้ค่อยมักแห้ง นี่แบบนี้
ของดี
ของดีของงามแล้ว
เป็นหยังอะนะพรเป็นหยังอะนะ
บ่ ถ่ายอยู่พุ่นอยู่บ่ถ่าย
นี่
อ่า
น้องร้อยไปซื้อบ่วงมาให้ไปป้อนข้าวคนน้อย
โดย
บ่เอาบ่วงที่ลายแห้งนั่นเนาะ
แล้วมันกวางอันปากลูกเนาะ
เออมันทำจอกบ่วงจ้ะนะเอาไว้
โดย
สองอัน
เน็บไว้ดีๆเนาะ
ไปดีๆ
คักอะไรเนาะ
คักแล้ว
คักบ่แบบนี้ อันนี้สะเอื้อยกันเอาอันนึง
บ่วงไว้ป้อนข้าวคนน้อย
เบิ่งเบิ่ง ขัดอืม
คักบ่
คักแล้ว
เบิ่งขัดกระจับลองมันก่อน
<laughs>
โอ้มันเป็นหนัง
เออเบาเลยเพิ่งเอาไปให้คอยได้มาแค่
ไปกับไผหาเฮ็ดนะน้องลอย ไปกับ ลูก
โดย เพื่อมาตีรูปพุ่น
อ่ะ มาแต่ลูกพ่อ
มา
โดยคอย อยู่นี่คอยมาแต่รูปแล้ว
<laughs>
หั่นแห้งแล้วน้องลอย
โดย
เริ่มแล่นได้แล้วได้เมียเจ้านี่
โดยโดย จิตันติออก
อืม สั่งเป็นแค่นี่เนาะ
โอ้ยเจ็บบ่าไหล่เลย
โดย
ปวดนะ ไปนอนโอ้โห
เป็นหยังอย่าพาไป เป็นหยังอย่างเจ็บบ่าไหล่นี่ถามเบิ่งก่อนรายละเอียดนะ
ถามโลด
เอา
เป็นหยัง
แบกอันนะไม้อันนี้ตะมิดนะ แล้วก็เจ็บ
ว่าแต่หึงแล้วไหม
แต่หึง
แต่หึงแล้ว
แต่หึงแล้วก็เจ็บเจ็บแต่มือนั้นเลยเจ็บมือนั้นแล้วก็
ห่างๆก็มาเจ็บวันนี้
บ่มันเจ็บแต่หึงแล้ว
ห่างๆก็มาจมวันนี้
โดย
<laughs>
เจ็บบ่ได้แห้งนะ
เออ
แล้วก็ไปอัน หาบน้ำแล้วก็เจ็บเลยบัดนี้แห้งเลยบัดนี้
อ่าอ่าอ่า ไปหาบน้ำ
ไปตึกเฮ ไปตึกเฮอีกวันนี่เมื่อคืนนี่พอดี
ไทยนะเออไทยไทยเนี่ยมาจี
ไถนาซอยอายนี่
เลยเฮ็ดให้ อาการมันคืนมานะว่าแล้วกันเนาะ
เลย
อืม
มันหลุดบอกมันนะ
อยู่ในวานนี่คือว่า เห็นว่าเวียงชัยเพิ่นเอาเงินก้อนโตบ่เพิ่นว่าให้
ไม่
เท่าไหร่นะ
ห้าแสน
<laughs>
ใช่สิเบิดแล้วบ่จ๊ะ
เนี่ย
ยัง
อ่า
มีกระตุงแล้ว
อืม
อยู่ทง
ยังบ่ได้ไปใส่เนาะ
บ่ได้ไปใส่
อื
มีแต่ซื้อเงินเพิ่นนี่แหละ
ม
ชื่อไกลบ่
ซื้อเงินคอยเอาให้ตอนนั้นบ่
เลย
โดย
น้องลอยว่าเบิดคูบายแล้วน้องลอยว่าว่าเจ้าเพิ่นว่ายังจักพากันเว้าแบบใด
ยัง อ๋อยังยังสี่แสนห้า
มันสิหมดแล้ว
หมดแล้วห้า
อืม
ซื้อไก่เลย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 ไก่กิน
แสน ซื้อไก่จนทะเลโตเลย
ต้อง เว้าความจริงได้ฉันเพิ่นบ่อยากช่วยได้เนาะ
แม่น
ต้องเว้าความจริงที่เพิ่นพังอิหยังก็ได้
อันนี้
เว้าหยังอย่า
อันนี้ก็ได้มาเติมอีกนี่
บ่ดีแหล้วเนาะ
ห้าแสน
นี่ ห้าแสนเป็นยังเก้าแสน
เอ่อ
ยัง
ประหยัดใช้
ยังซ้ำเก้า
ประหยัดใช้ประหยัดจ่ายไป
<laughs> ประหยัดใช้แล้วซื้อแต่แนวจำเป็นนะ
แม่น
แบบ หมากกะลอกบอแบบนี้
มันยังมากลับ
บ่ลงมาก็หรอกเนาะ
บ่ลงไฮโลไฮเล่แบบนี้นะ
อุ้ย อย่าไปว่าตัวนั้นจะน่ะ เอฟ ซี ได้ยินจังนะ
บ่เว้าพื้นซื่อๆเฮาบ่เล่นน่ะมันดีแล้วหั้นนะ
มาบัก
บ่อันนี้บ่ได้ลิ้น
เป็นไดน้องลอยคุมื้อนี่ย่าลูกกินข้าวกลางคืนแน่แล้วบ่
ยาแล้ว บ่อยากเข้าอีก ต้องเป็นแบบใด <laughs> บ่อยากบ่มีของกินแล้วบ่อยาก
เจ้าเริ่มแข็งแรงขึ้นเด้
อืมแขนก็เริ่มเบ่งแล้วนี่เมียเจ้าเนาะ
ขับแล้วเด้นี่ตะกี้มันนั่นนะ
ครับไปได้
นี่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 
เออผ่านแขนนะบ่
ขับเลยนี่นี่นี่เห็นแล้วนี่
อ๋อ
ขับเลยเด้นี่นี่ นี่
อ่าอ่าอ่า
ตอนนี้ก็ขับเลยนี่นี่เห็นว่าครับตะกี้บ่หลงมาแรงถอดออกนี่ก็ได้
เริ่ม
ขับเลยอ่ะ
ครับแน่แล้ว
เลย
ห่านเห็นแล้วบ่บาดนี่เนาะ
จะบายอัพไอ้จะบายอัพไอ้กินเกลือเลย
โอ้ยกินคือละลายจัง น่ะ
เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าเอ้ยว่าบ่เห็นน้องลอยซักเสื้อผ้าจักเทื่อเพิ่นว่าเข้ามา คือซักอยู่วานนี่เนาะ
ค่อยซักอยู่
ซักซ้ำมีหั่นบ่
โดย
มีซำใดซักซ้ำนั้น
มัดทนันได้ มัดทนันได้เครื่องมันมีหลายได้เครื่องหั้นนะ
อื ม
อืมเจ้าหายนะ
แต่เก่าแฮ่งบ่มีแต่ทีมงานบ่ทันเข้ามาเนาะ
แต่เก่าหั้นบ่มี บ่มีเฮ็ดเครื่องอีใช้
โอ
เอฟ ซีเพิ่นฝากเครื่องมาบ่บ่บอด
้ แม่น
ยังบ่ฮอดบ่
ยังบ่ฮ้อนเพิ่นหากะพากมานี้
โดย
เพิ่นว่า
โดย
เครื่องไอ้เกิ่งบาดนี้ซ้ำสิเปลี่ยน
อ้า
หนูศูนย์
อืม
แตกโทรศัพท์ออก
ค่าแต่เบรก
อาป่า
อ๋อ
<laughs>
เสียงรถที่มันเท่แท้เนาะ
จำที่นุ่งแล้วแต่ว่าต้องดูฉากไว้เนาะ
แม่น
ยังมีอะไรดุเลยโอ้ย
คันมี
เป็นไร
โดย
โครงการบ่าวลาวว่าเพิ่นเพิ่นดุดแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยัง
ยัง
มื้อใดบัดนี้
จังวะ
ฮะ
ยังยัง
ถ้าคนบ่เอื้อนเด้
ยังเว้าบ่ได้
เออยังบอกบ่ได้
โดย
คนบ่เอื้อน
รอหยังล่ะวะรอฝนบ่
รอฝน รอแดด
เออ
แถวนี่ของเน่าเจอกันนะ
จอกไพ่ป่ะ
ยามแลงพู้นแหล้วจะรอแดดเนาะ
ของไพ่นี่
ตรัง
ของไพ่นี่
ของงูเลย
ฉันขวัดได้
บ่
ฮะ
ของว่า
จอไพ่นี่
ถามลูกสาวโทนเจ้าหั้นแหล้วเถื่อเอามาแล้วใช้
แต่เล่นมีนะ
เดือดังตีไงจิมเอะตึกของเรา
แต่ก็มาเตะกะ
บอกของเน่าซะ
ของเน่าเลย
เนี่ยมาตั้งแล้วน่ะ
เขาจะเจ้าเลยอะ
เน่าตาแล้วนะ
แก่เลยตังก็
อืม
ลงเขาเจาะบัตรมันบ่จ้างเจาะตัวเอง
แต่แก่
ไปทิมไปทิมเจ้าไปเจ้ายา
ตรัง
โทรหาบ่าวจ้อยแล้วบ่มื้อนี้
บ่เคยยาเลย
อย่าล่ะยันผัวฮ้ายบ่
บ่บ่ได้ให้
มันบ่แม่นจีบกันจังสิฮ้ายเนาะ
แม่
โทรถามมึงเอามาบ่ซื่อๆ
อืม
สาวจังอ่อนละโทรแล้วนะ
เออ
เห็นบ่
เห็น
อัน อยู่อัน
เห็นแต่บ่เวียงชัย
เห็นแต่ว่าเวียงไส้อยู่ฮะ
ยังบ่เห็นบ่จอย
บ่เจอยังบ่เห็นบ่าวลาวดิ
ยังแต่ยังได้มาเนาะ
สายจังหน่อยแล้วเพิ่นขี่รถใหญ่มันสิช้ากว่ารถจักรแน่เนาะ
อืม
ทางขุมหลาย
<coughs> ลองเอาบ่วงน้อยนั้นป้อนเด้อบัดนี้เด้อเขา
โดย
คนบ้านข้อยมีแต่เอาบ่วงน้อยนั้นได้
โดย
มือไผต้องเอาบ่วงตัก
เสื้อนี่ก็มื้อนี้
สิชักบ่มื้อนี้
แต่ซักแล้ว ค่อยซักแล้ว
ชักให้ผัวเจ้านี่เด้อ ให้แล้วป้าเปื่อยถ่ะชามันแห้ง
ฮะ
เอาชักให้ผัวพร้อมแต่ว่า หรือว่าผัวบ่ชักให้เมียแต่เก่า
กลางคืนก็บ่ได้อันเปลี่ยนบ่ได้นี่
ไปจะ
บ่ได้เปลี่ยนเลย
ใส่ตัวนี้เลย
ใส่ตัวนี้อย่างเดียวเลย
มักแฮง
มักแฮงและคนใจ
เรามักเสื้อสีผ้าเนาะ
อ่า ใช่แล้วรู้สึกว่าดูดีขึ้นบ่หรือว่าใดจังว่ามักแฮงแท้ <laughs> ฮะเห็นอยู่บ่รูปตัวเองนะเวลาถ่ายลงนะ
บ่ได้เห็นเลยจ้ะ
โอ้แม่นละบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โทร
โดย
เจ๊ยาวเจ๊ยาว
โอ้โทรศัพท์ก็เล่นบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้
หลักเจ็ดได้เขาเจ้าเล่นหลักเจ็ดอยู่นี่
มันบ่
รถจิต
มันบ่น้องลอย
โดยแม่
อืม
ไปอะไรบอกกันอยู่
เชื่อบ่น้องลอยว่าอยากได้โทรศัพท์แฮงเดี๋ยวนี้
ว่าหยังน้องลอยคือโทรบ่ได้เป็น
อีสะ เป็นนะ
อยากได้บ่น้องลอย
เขาอยากได้
แบบนี้บ่
แบบนี้
<laughs>
ปานเพิ่นเคยเล่น
อันได้ก็อ่านบ่เป็นนะมาอ่ะเล่นเป็นบ่
ดินเป็นข้อยอ่านบ่เป็นซะ
เออ
ซี้ แต่คนซำนี้ก็ข้อยเป็นสาวข้อยลิ้น
ผมว่าเด้อ
แต่เป็นชาวนะเคยเล่นอยู่บ่
ตาตีลาปะเอ้ยตาตีลาปะเอ้ยกันกัน
ลิ้น
เออ
ตาตีปะ
ลูกใจขาตั้ง <laughs>
เที่ยวตามเตะชาก็ตูนตามเตะเที่ยว
ไปเฮ็ดกับมัน
นี่ตั้ง
โง่
ตาตี
แบบนี้
อืมอีหยัง
โง่ตามเตะโทรศัพท์อันนี้พัง
แต่เป็นชาวนะจะมีโทรศัพท์อยู่เนาะ
ข้อยมี
ไผซื้อให้ตะกี้
อาย
อ้าย
โดย
เจ้าไปรับจ้างเกี่ยวข้าวเด้อคันจังได้เด้อ
บ่ได้แล้ว
เมื่อเกี่ยวข้าวอยู่บ้านข้อยก็ได้กับผัวเจ้าน่ะเมื่อเบิดสองคน
บ่แล้วมันไกล
ค่าลูกเนาะ
มันคาลูกน้อย
ให้เราไปแล้วนะ
มื้อละสามสิบ
เกี่ยวเขานะ
ข้อย
หายไปเมียเจ้านะอืม
เป็นเกี่ยวอยู่บ่
เป็น
อยู่พี่เขาจ้างรับดำนาในมือเท่าไหร่อยู่พี่
มือละแสนไป
โอ้แพงเติบนะฮะเนาะ
เอ้ยหาก็แพง
เย้ตัว tak kelang mat nah.
มือละแสนปลาย
Betul lo.
อืม
Itu tak kelang mat ko kayak ko sao teo lo yang.
อืม
นั่นเราดังเท่าไหร่
เออคนคือลาวคือกันเว้าต่างกันเนาะ
แม่น
เวลาเพิ่นอ้ายเว้ากันนี่จักเว้าหยัง <laughs> แต่ว่าถ้าเจ้าพังข่อยนี่เข้าใจได้นี่เนาะ
เออ
<laughs> เจ้าด้วยซะ
โยข่อยก็บ่เข้าใจแล้วคันถ้าเจ้าเอิ้นกินข้าวนะเข้าใจอยู่เคยได้ยินดูแบบนั้นว่าจะโดยเด้อแบบนั้น
โด จะโดยเด้อ
<laughs>
จะโดยเด้อ
กินข้าวเด้อ
อืม
ว่านั่นบ่
โดย มาเด้อกินข้าว
ประมาณสองมื้อสามมื้อแล้วเสื้อผ้าจังฮอดเนาะเพิ่นพากมาได้ใช้บ่บ่
เพิ่น ข่าวมาแต่เวียงจันทน์
อืมประมาณสองมื้อ
บ่ฮอดสองมื้อ
บ่ฮอดสองมื้อในสาย
ฮอดนั่นแหละ
แมลงก็ฮอด
บ่แล้วเทื่อเพิ่นหากรอบแรงแบบนี้มันก็เป็นมาอื่นมาฮื้อไปแบบนั้นนะ
หากนำรถโดยสารบ่
จักเข้าแล้ว
คนช่วงแล้วพะ
เพิ่นว่าเห็นเจ้าเครื่องน้อยเลยอยากฝากให้นะ
บ่ผักแผบพอมาเนาะ
โดย
ถ้าหนูมีแนวซักไว้เนาะ
เออ
โดย
เจ้าว่าอยากได้หยังก็ เครื่องปรับผ้านุ่มใช่ปะ
โดย
มันเป็นได้อย่างไรตัวนั้น
น้ำยาหรอปะ
น้ำยาใส่ชักเครื่อง
มันหอมบ่
มันหอม
<laughs> ถือว่าทันสมัยได้หูจักฮอนจากชักเครื่องปรับผ้านุ่มเนาะ
คอยเป็นสาวคอยเคยซักแบบนั้น
แม่น
เคยใช้แบบนั้น
โดย
มาอยู่น้ำไอ้เกิ้งนี่บ่เคยใช้อีกเทื่อบ่
บ่เคยใช้ <laughs>
<laughs> ไอ้เกิ้งแล้วบ่มักกินแบบนั้นบ่เนาะ
ไม่เอ็นตอนตีนะเดี๋ยวมันก็
เอฟ ซี เพิ่นก็ดีใจหลายคนละได้เห็นน้องลอยสดใสแบบว่าหันแห้งแข็งแรงขึ้น ใครก่อนนั้น แต่ก่อนเพิ่นว่า แต่ก่อนมาทำอิฐเนาะ ตาก็
ปูน
<laughs> คุมตาดำปื้อๆเว้าขออนุญาตนำเว้าก็จนสิบ่มีแฮงเว้าตอนนะบ่ยิ้มอีกนะที่เก่าเนาะ มาบัดนี้ เว้าหยังก็สดใสหัวแน่ ไอ้กึ่งแล้วก็บ่ได้นอนพุ่นแล้วกลางคืน <laughs> ข้าไปจอบเมียแต่เมียบ่ให้ใกล้
เขาไปแนวอื่น มันเว้าหยังเขาว่าไปแนวอื่น แต่นัก เอฟ ซี เสียหาย
<laughs> อู้เห็นหยังอันนั้นสิป้อนเขาลูกบ่
โดย
โอ้
มันคีแล้วว่าจ้ะ
เฮ้ยเดี๋ยวดูเหรอ
มีมะนาวค่ะ
ต้องไปนะ
ลงไปล่างอยู่ล่างไปแล้วนี่น้ำปน
ปะมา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  ชิงดูให้
จะรอเอ็มป่ะ
โอ้ว่ากัน
อืม
ไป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 
ก็เหตุมีเหตุผล
ไปไปลูก
เข้ม เข้มลงดีๆได้ขนมในนางน้อยนะหมดขึ้นมาตึกน้องเราได้
มีเฮาเลียวว่ามาเบ้ย
มีบ่ เอฟ ซี ผู้ที่เข้าใจภาษาน้องเว้านี่เนาะ
เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไว้ออกไปไว้
มา ลงไว้ไว้อยากได้โอ้
ไว้
ไปไว้
เออ ว่านี่บ่จ้อยเข้ามาอีกบ่
มา
ตอนค่ำมาได้
โด
บ่ไปเข้า
ไปเลยมือเลย
แต่พ่อต้องลอยเหงาเนาะบ่จ้อยบ่เข้ามา
อืม
เออตะกะตะกะ
ฮอดบ่จ้อยแห้งตำเบิ่ง
ว่าแต่ว่าโนอนลงเลย
โด
คนเคยเห็นคนเคยเห็นเลย
อืม เริ่มตุ้ยแข็งแรงแล้ว
เริ่มไปหาเฮ็ดได้แล้วนะ
อ่ะ ไปไกลบ่เช้านี่
บ่ได้ไปเที่ยวนี้
คนหาเบิดแล้วแถวไกลเนาะ
โดย บ่เห็นหน้าเฮ็ดเฮ็ดบ่ได้ออกไม่ใช่ บ่เห็น
เขาคือว่าจุดขาย
บ่
เห็นเขาหิ้วขายเต็มทางอยู่เนาะ
โอ้กินบ่ไก่อันนี้บ่
ไก่อันนี้บ่ข่อยซื้อมานะ
โดยแม่น
เพิ่งบันไดสิอัน จัดการมันนะ
รู้จักเลย
มันใหญ่ก่อนเนาะ
ให้มันใหญ่ซะ
เลี้ยงไว้ให้มันเป็นพ่อพันธุ์เลยเด้อ
โดย
บ่ต้องจัดการมันดอกมันไก่ตีเด้นั่นนะเลี้ยงขายลูกมันก็ได้
วันนี้กูเกตหอยลูกเยอะแยะกูยัน
อีมีงานไหนมาตรัง
เออ
โอ้
สร้างเป็นนะดี
พิมพ์อยู่ตารางเด้อพิมพ์
ไอ้กึ่งแล้วสบาย
จำ
มา
แล้วเรา
ท่ายจำ
ได้จ้ะ
จำคลิปอันเก่าเนาะ
ไม่ใช่
เจ้าน้องลอยนุ่งเสื้อตัวเก่าอะไรเกินกับนุ่งเสื้อตัวเก่า
อ่า
มึงชื่อตะเก้าแล้ว
คือว่าลายโตอยู่เสือน้องลอยนะ
บ่มีซะ
สักบ่
ซักแล้วตอนนั้น
ปกตินี่จักมือถ้าเจ้าถึงสักเสื้อ
เสื้อนี่
จักมือปกตินะ
ปกติอันซ้ำมึงเสียมึง
สี่ห้ามือ
โด
ไอ้กึ่งน่ะเป็นทิศเลยได้กึ่ง
โดนั้นนะแล้วนุ่งงมปลาแล้วกันแล้วแล้ว <laughs> แล้วนุ่งงมแห <laughs> เออ
โอ้โห มาละ จะดอยบ่อ่ะ จะดอยบ่ จะดอยบ่
เยี่ยมที่บ้านโอ้ตรึมแม่ตะเลย
จะโดยบ่จะโดยบ่
จะดอยบ่ จะดอยบ่
เอาเพิ่ง เฮ้ยเอาเพิ่ง ไปลองแกงลองเท้าวะ
คันหลังบ่เจ้านะ
โดน
อืมคันหลัง เห็น เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์ให้ซื้อบ่วงให้ก็เลยซื้อบ่วงออกไปหาซื้อบ่วงให้เพิ่นกินนี่ บ่วงน้อย
เบิดจะกล้องแล้วเพิ่นกินข้าวสิแรก
บ่
ไป
คนน้อยลูกเจ้าละ
ย่าง
ยังหมูว่าจะกล้องเลย
เลย
หมดแล้วหมดช่องสามแล้ว
<laughs> เมียจะว่าบ่ได้ซะนะ แล้วบ่จักบ่
เราบ่จักจักบ่ฮู้คือกัน
โอ้
เอตาบวงเลย
สิทดสอบบ่วงยางตัวนั้นมันกวากปากลูกบ่วงเขาตักนมน่ะ
มามามา
นี่รวมตัวนี้
ล้างก่อนเด้อ
ล้างก่อนล้างก่อนไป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 ล้าง
โอ
เอาน้ำมาเลย้เด้อ
นี่ฮะถอกล่างตัวนี้
บ่แล้ว
เออเอาน้ำสะอาดได้ล้างบ่วง ก่อนก็ลูกก็เป็นเนาะ
เป็นได
จมเป็นไอ้กึ่งกันเลย
กินข้าวแล้วนอนก่อนแล้วนิน
นอนแล้วกินข้าว
เอ้า
อ่ะ มาเด้อเด้อเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับ